ที่เรามาดูเรื่องแผน น้ำแล้งน้ำท่วมนะตอนนี้ <coughs> จะมีปัญหาเรื่องหมอกควันและไฟป่ามันเกี่ยวข้องกันไหม ยังดีอยู่ฮะเราเริ่ม100 วันที่เรากำหนด 20 มกราคมถึง 30 เมษายน จริงๆมันเกี่ยวพันกันนะถ้าไม่มีแหล่งน้ำไม่มีอะไรต่างก็ทำให้อากาศแห้งแล้งในบรรยากาศแห้งแล้ง ครับของที่รู้จะรุนแรงนิดนึงมีแพร่กับ ลำปางครับ ลำปางแถวแม่เมาะนี่เกิน 120 ไมโครกรัมค่า PM10 นะฮะเกิน ก็ของเราน่าจะเดือนหน้าครับเดือนมีนาเนี่ยจะหนัก ทางปภ.มีอะไรบ้างหน่วย เชิญ
ครับผมอำนวยรักคำผู้แทนสำนักงานปภ.นะครับ เท่าที่ดูรายละเอียดโครงการทั้งหมดนะฮะน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำเกษตร หรือว่าน้ำอุปโภคบริโภคแล้วก็น้ำอุตสาหกรรมทั้งหมดนะฮะ เท่าที่ทางสรุปเมื่อกี้นะฮะจะมีลักษณะโครงการอยู่3ลักษณะนะครับ โครงการสีเขียวกับสีน้ำเงินที่นำเสนอในแผนที่เมื่อกี้นะฮะ ก็จะเป็นโครงการตามแผนงานงบประมาณของส่วนราชการเป็นลักษณะโครงการตามฟังก์ชันนะฮะอันนี้ส่วนหนึ่งน่าจะมีการศึกษาความเหมาะสมไปแล้วนะฮะมีแบบแปลนงบประมาณทั้งหมดน่าจะเป็นโครงการที่ส่วนราชการดำเนินการอาจจะปี2ปีนะฮะแต่ว่าในส่วนโครงการที่เป็นโครงการสีแดงนะฮะเป็นความต้องการของประชาชนในพื้นที่นะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็นลักษณะที่ว่าทางอาจารย์กับอำเภอไปประชุมในพื้นที่นะฮะ และมีการเสนอมาจาก ประชาชนหรือว่าชาวบ้านนะฮะแต่ว่าในส่วนนี้ฮะ ทางพื้นที่หรือว่าทางอาจารย์ว่าท้องถิ่นได้ไปดูว่าโครงการตรงนี้ มีความเหมาะสมนะฮะหรือว่าศักยภาพ ที่ว่าจะดำเนินการป้องกันเกี่ยวกับเรื่องน้ำแล้งน้ำท่วมอุทกภัยหรือว่าน้ำอุปโภคบริโภคนะฮะเพราะว่าเป็นการเสนอโดยประชาชนในพื้นที่นะฮะจุดส่วนหนึ่งนะฮะพื้นที่ก็อาจจะรู้ว่าโครงการนี้สามารถดำเนินการได้นะฮะอาจจะมีเรื่องแบบแปลนเรื่องอะไรอีกนะฮะไม่ทราบว่าตอนนี้มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับกราบเรียนทางที่ประชุมครับ ไอ้ที่มาของไอ้โครงการสีแดงเนี่ยก็คือเราก็เริ่มต้นด้วยการ กระจายเครื่องมือของเรานะครับไปยัง ส่วนเป้าหมายนะผู้ให้ข้อมูลเราจริงๆหลักๆเนี่ยก็จะเป็น ผู้นำท้องถิ่น ผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านกำนัน นะครับที่ท่านจะตอบแบบสอบถามเราก่อนในรอบแรกนะครับตอบกลับมาแล้วทีนี้ในการประชุมเวิร์กช็อปปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีตัวแทนที่ทางอำเภอมอบเป้าหมายให้มาเป็นผู้ดูแลในภาพรวมของทางอำเภอด้วยก็มาช่วยเราดูก่อนละนะครับว่าโอเคจากข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาจากทุกหมู่บ้าน นะครับเรากระจายไปทุกหมู่บ้านนะครับถ้ามี ปัญหามีความต้องการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพยากรน้ำเนี่ยเขียนมานะครับเขาก็จะให้ข้อมูล ถ้าคนที่ให้ก็ไม่ใช่ประชาชนชาวบ้านทั่วๆไปนะเป็นผู้นำแล้วเราก็ถือว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวแทนนะครับ มีกี่หมู่บ้านก็ไปทุกหมู่บ้านเลยครับ ทีนี้ข้อมูลจะสรุปมาเป็นภาพรวมของแต่ละตำบลนะครับ เป็นภาพรวมของอำเภอนะครับ แล้วทีนี้ในกระบวนการอย่างที่เรียนครับ เรามีเวิร์กช็อป1เวิร์กช็อป2นะครับ ที่เอาไปดูด้วยกันเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคนที่มาดูคนอื่นๆนะก็อาจจะมาชี้ด้วยก็ได้ว่า โครงการที่ผู้ใหญ่บ้านกเนี่ยเสนอเนี่ยอยู่ในอบต.กไก่เนี่ยนะครับ มันเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้ในเบื้องต้นที่คุยกันตอนนี้นะครับ ก็จะผ่านในเวทีที่เราบูรณาการกันตรงนั้น อย่างที่เราบอกครับว่า เราก็เอาตัวแทนของคนเหล่านี้มานั่งคุยกันว่าโอเค ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าคุณต้องการอะไร แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าบอกแล้วมันก็จะได้ เพราะต้องมาฟังฟังก์ชันเขาด้วย มาฟังท้องถิ่นเขาด้วย ว่าที่มันยังไม่ได้เนี่ย บางคนเขาบอกก็เสนอผ่านไปตั้งหลายรอบแล้วนะครับ ทำแผนทีไรก็เสนอไอ้โครงการนี้เข้าไปทุกทีในนามของหมู่บ้านเนี่ย แต่มันก็ยังไม่ปรากฏออกมาสักทีนะครับ แต่ในเวทีนั้นก็มีหลายๆโครงการครับที่หลังจากคุยกันแล้วเนี่ย โครงการพวกนี้ก็ถอนออกไป เพราะเขาก็รับทราบกันละ หมายถึงว่าได้รับคำชี้แจงจากส่วนที่เกี่ยวข้องละว่าอ๋อที่ผ่านมาทุกครั้งเนี่ยที่มันไม่ได้ก็เพราะเหตุนี้แหละ มันติดขัดมันไปอยู่ในป่ามันไปอยู่อะไรที่มันไม่ได้ มันมีข้อจำกัดทางกฎหมายดำเนินการไม่ได้เหล่านี้ก็ได้รับคำชี้แจงก็ถอนโครงการออกไป ตอนเราบูรณาการนะครับ มันก็จะเหลือโครงการอีกชุดหนึ่งที่โอเค ท้องถิ่นก็เห็นว่าถ้ามันทำมันก็จะดีด้วยแหละ แล้วฟังก์ชันที่เห็นในตอนนั้นก็ไม่ได้ติดขัดอะไรว่าไปสร้างปัญหาอะไรหรือที่ไหน มันก็มีความเป็นไปได้ ซึ่งในตัวความเป็นไปได้ของโครงการมันคงต้องมีขั้นตอนที่ทำต่อเนื่องไปอีกครับ เพราะว่าตัวโครงการมันยังแน่นอนละมันยังไม่ได้มีรายละเอียดในเชิงโครงการว่าถ้ามันเป็นสิ่งปลูกสร้างมันต้องมีคนทำแปลงเพราะชาวบ้านเขาไม่ได้ทำได้เอง ทีนี้มันจะต้องกลายเป็นว่าแล้วใครล่ะที่จะมารับผิดชอบแทนในจุดแดงตัวนี้ให้มันเปลี่ยนเป็นเขียวหรือเปลี่ยนเป็นน้ำเงิน อันนั้นจะเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับในเรื่องการเอาข้อมูลในตัวนี้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ แต่ว่าแน่นอนมันผ่านการบูรณาการมาชุดหนึ่งละในส่วนของการไปชี้แจงทำความเข้าใจนะครับผมขอกราบเรียนครับ
เชิญท่านอื่นครับ เชิญ ท่านปลัดอาวุโสป่าซาง
ขออนุญาตครับกราบเรียนท่านประธานและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ผมมนัสสุริยสิงห์นะครับ เป็นตัวแทนจากอำเภอป่าซาง ก็เพิ่งมารับตำแหน่งครับ แต่ผมมีแนวคิดนี้ครับท่านครับ ที่ว่าโครงการภาคประชาชน จริงๆแล้วถ้าพูดถึงกระบวนการจัดทำแผนนะครับ มันก็ไล่ลำดับมาตั้งแต่พื้นฐานของหมู่บ้าน นั่นคือการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ซึ่งในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านนั้น ก็ดำเนินการโดยคณะกรรมการหมู่บ้านคือกม.นะครับ เป็น ข้อมูลเบื้องต้นที่นะครับที่ท้องถิ่น จะไปเข้าในแผนพัฒนา 3 ปี หรือแผนยุทธศาสตร์พัฒนาท้องถิ่น แล้วก็มาสู่กระบวนการแผนยุทธศาสตร์พัฒนาอำเภอ ดังนั้นนะครับ ที่ว่าโครงการตามความต้องการของชาวบ้าน ผมเชื่อว่า ก็บรรจุอยู่ในแผนของท้องถิ่น และก็อยู่ในแผนยุทธศาสตร์พัฒนาอำเภอแล้วนะครับ ซึ่งเราจะทำกันทุก ที่จริงทำ4 ปี งวดนี้เป็นยุทธศาสตร์พัฒนาอำเภอ 48 ถึง 61 แต่ก็มีการปรับปรุงกันทุกปี ผมว่านะครับความเห็นผมคือที่ว่าเป็นความต้องการของ ประชาชนที่เป็นแผนมาถูกบรรจุแล้วนะครับ แต่ส่วนการที่จะได้รับการสนับสนุนงบประมาณดำเนินการหรือไม่นั้นนะครับ ก็มาดูที่ศักยภาพของท้องถิ่น มันเหมือนจิ๊กซอว์ครับ ท้องถิ่นท้องถิ่นรวมกัน เป็นภาพรวมของอำเภอ อำเภอก็มาเป็นภาพรวมของจังหวัด ตัวนั้นนะครับที่ผมอยากจะขอให้ท่านดำเนินการก็คือว่าท่านรวมจิ๊กซอว์ของตำบลของอำเภอในภาพรวมของจังหวัด ทีนี้จิ๊กซอว์ของจังหวัดก็อาจจะไปรวมในภาพของกลุ่มจังหวัดในเรื่องของการลุ่มน้ำนะครับ ผมก็อยากจะนำเรียนว่า ในเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้นที่ท่านให้ข้อมูลเนี้ยที่ไปทำเนี่ย ส่วนนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูล ในการจัดทำยุทธศาสตร์พัฒนาอำเภอ และในการจัดทำแผนบริการประจำปีที่จะของงบพัฒนาจังหวัดนะครับขอให้ท่าน ชี้ชัดไปเลยนะครับ ว่าตัวนี้เป็นของท้องถิ่นศักยภาพท้องถิ่น ตัวนี้ อาจจะเป็นของจังหวัดที่จะ ได้รับงบประมาณหรือว่าโครงการนี้เป็นตามฟังก์ชันของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครับขอบคุณครับ